สวัสดีค่ะทุกคนเตเติ้ลเองนะคะ ก็พอดีเช้านี้เนี่ยเติ้ลตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกอึดอัดท้องนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้กินตัว FLO ที่กินเป็นประจำเนื่องจากสต็อกที่ตุนไว้มันหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ เช้านี้เนี่ยเติ้ลก็เลยถือโอกาสสั่งมาใหม่แบบจัดเต็มพร้อมกับอยากจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันด้วยว่ามันคืออะไรแล้วทำไมเติ้ลถึงชอบตัวนี้มากนะคะ
มีของมาส่งครับ
มาพอดีเลย เดี๋ยวขอไปเอาของแป๊บนึงนะ ในถุงนะคะก็จะมาเป็นแบบนี้เลยเต็มเลยมี 8 กล่องด้วยกันนะคะ ที่สั่งมารอบนี้ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวนี้เนี่ยชื่อเต็มๆเขาคือ FLO นะ แต่ว่าเติ้ลอาจจะเรียกสั้นๆนะคะว่า FLO ต้องบอกว่าปกตินะคะเติ้ลจะทานเป็นรส FLO Plum แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเนื่องจาก Plum กินมานานแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะเปลี่ยนบ้างสั่งรสใหม่มานะ เป็น Pineapple Lime นะคะ ก็สับปะรดมะนาว แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองชิมให้เพื่อนๆดูเนี่ยแหละว่าเป็นยังไงนะคะไปหยิบน้ำเย็นมาแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะชงเนี่ยขอพูดถึงสารสกัดที่อยู่ในตัว FLO ที่เติ้ลชอบนิดนึงเนาะ เป็นจุดเด่นของมันก็คือตัวกลิ่นพลัมก่อนเลยนะคะ จะมีตัว Aloe Vera Extract สารสกัดจากว่านหางจระเข้ อันนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการบีบตัวของระบบทางเดินอาหารนะคะ มีสารสกัดจากแดนดีไลออนช่วยในการขับของเสีย มีผงบรอกโคลีนะคะ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มีโอ๊ตเบต้ากลูแคนอันนี้เนี่ยจะเป็นใยอาหารนะคะ ช่วยให้เรารู้สึกอิ่มมากขึ้น ซึ่งตัวนี้นะคะชอบมากๆเลยเวลาชงไปเนี่ย จริงๆถ้าทิ้งไว้นิดนึงนะมันจะกลายเป็นวุ้นๆหน่อยนะคะ ถ้าชอบก็กินตอนที่มันเป็นเหมือนเจลลี่ก็ได้ แต่ว่าถ้าไม่ชอบกินเลยก็ได้นะคะ ซึ่งพอมันลงไปในท้องแล้วความกลายเป็นเจลเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกไม่หิว แล้วก็อยู่ท้องมากขึ้นนะคะ จริงๆมันเหมือนเป็นแบบไฟเบอร์ เป็นพรีไบโอติก เป็นอาหารของจุลินทรีย์ในลำไส้อะไรอย่างเงี้ย จุดเด่นของอีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็น FLO Pineapple Lime เนี่ยก็คือ Pineapple Powder นะคะ หรือว่าผงสับปะรดที่จะมีเอนไซม์โบรมิเลนเนี่ยช่วยย่อยโปรตีนให้ดูดซึมได้ง่ายขึ้นค่ะ สารสกัดโดยละเอียดนะคะ เดี๋ยวยังไงเติ้ลขึ้นให้อีกทีนึงนะ สำหรับวิธีชง FLO นะคะง่ายมากก็คือแค่ชงผสมกับน้ำเย็นนะคะ แล้วก็กินได้เลย หลังซองเนี่ยเขาจะเขียนว่าให้ละลายผลิตภัณฑ์ในน้ำ 200 ml แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยเวลาชงกลิ่นพลัมนะคะ จะใส่น้ำประมาณ 400-500 ml เพราะว่าอยากจะหลอกให้ตัวเองกินน้ำไปด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้จะขอชงตัวสับปะรดมะนาวนะคะ Pineapple Lime เพราะว่าไม่เคยชิม แต่ว่าตัวนี้เต้นรู้จักมันดีแล้วไง ก็เตรียมน้ำมา 400 ml เหมือนกันนะคะ มีตัวช่วยด้วยนะคะ คือสปริงในการเขย่า รสอะค่ะจะเป็นหวานอมเปรี้ยวแล้วก็จะมีกลิ่นสับปะรดอยู่นิดนึงแล้วก็เป็นกลิ่นมะนาวอยู่นิดนึงตามชื่อมันเลยFLO พลัมเนี่ยค่ะจริงๆแล้วอ่ะจะคล้ายๆกับพีชไม่รู้เหมือนกันว่าปกติพลัมรสชาติเป็นยังไงนะคะแต่ว่าส่วนตัวแล้วนะคะชอบกลิ่นนี้มากเพราะว่าชอบพีชมากแล้วมันคล้ายมากๆเลยนะคะก็เลยกินอันนี้เป็นประจำจะออกหวานแต่อันนี้จะออกอมเปรี้ยวนะคะแต่ว่าไม่เปรี้ยวมากไม่ได้เปรี้ยวแบบเปรี้ยวนะก็เปรี้ยวนิดๆนะคะสดชื่นดีนะเหมือนน้ำผลไม้ใครที่มีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายนะคะบอกเลยว่าตัวนี้แนะนำมากๆเพราะว่ามันไม่ได้แค่ช่วยในเรื่องของการถ่ายง่ายขึ้นนะคะมันก็เป็นไฟเบอร์อย่างหนึ่งเนาะแล้วไฟเบอร์เนี่ยมันก็มีส่วนช่วยให้เราอิ่มง่ายขึ้นนะคะมีความอยากอาหารน้อยลงแล้วก็ช่วยลดการดูดซึมไขมันในอาหารด้วยนะคะกินไปนานๆเนี่ยรับรองว่าท้องไม่ผูกเลย แล้วพอเราสบายท้องนะเต้นว่ามันช่วยให้แบบร่างกายของเราอะค่ะสดชื่นพร้อมที่จะทำนู่นทำนี่ในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นด้วยอันนี้ สีอะก็จะเป็นสีที่เต้นชอบนะออกชมพูชมพูส้มๆหน่อย ฮึบ ปกติแล้วนะคะเต้นก็จะทานตัวนี้เนี่ยช่วงประมาณ 4-5 ทุ่มของทุกๆวันนะเป็นเวลาที่กำลังแบบเล่นเกมนะคะแล้วก็ไม่อยากจะกินอย่างอื่นจุกจิกก็มาทานตัวนี้นะคะตอนที่เล่นเกมไปด้วยก่อนนอน
เว้นไว้สัก2 ชั่วโมงกำลังดีนะคะ เพราะว่าถ้าทานใกล้เวลานอนมากไปเนี่ยบางทีมันจะตื่นมาเข้าห้องน้ำกลางดึกได้นะเพราะว่าปริมาณน้ำที่เรากินเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ
แล้วก็ขอแนะนำเลยจริงๆนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายเนี่ย FLO อ่ะตอบโจทย์มากๆเป็นตัวที่ทำให้ชีวิตเติ้ลอ่ะเปลี่ยนไปเลยอ่ะมันแบบปัญหาที่เคยท้องผูกไม่มีอีกเลยนะคะแล้วก็
ใครที่ไม่ได้มีปัญหาการขับถ่ายก็สามารถทานได้เหมือนกัน ตัวนี้เต้นเอาให้คุณแม่ทานด้วยนะคะ คุณแม่ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายอะไรแต่แรก แต่ว่าเขามาทานตัวนี้เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าพุงมันโล่งนะคะ แล้วมันก็หน้าท้องแบนราบนะคะ
อ๋อแล้วก็มีอีกหนึ่งเมนูนะคะที่จะอยากแนะนำคือตัว FLO นะคะสามารถผสมกับโซดากินได้ด้วยนะสมมติใครแบบไม่ชอบน้ำผลไม้หวานๆก็เอาไปผสมกับโซดาให้กลายเป็นซ่าๆได้นะคะใครที่กิน FLO แล้วมีเมนูแปลกๆอะไรเนี่ยสามารถมาแชร์ให้เติ้ลฟังได้นะเดี๋ยวเติ้ลจะไปลองทำตามบ้างนะคะคอมเมนต์บอกไว้นะแล้วคลิปหน้านะคะจะมารีวิวอะไรอีกฝากติดตามด้วยน่าสนใจแน่นอนนะคะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย